โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับมาคลิปนี้ก็ลุยกันต่อครับผมเป็นน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นการยกกรอบสะพานนะผมกรอบสะพานนะผมขึ้นขึ้นไปอ่าด้านบนนะครับโอเค ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับผมมา เดี๋ยวเราลุยกันเลยผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยเดี๋ยวยกยกขึ้นให้สุดก่อนยกขึ้นให้สุดก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะสวิงช้าเกินนะครับผมน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี นี้นะครับ ก็ จะได้ล่ำลางานนี้แล้วก็จะไปเสวยสุขกับงานใหม่อีกเยอะแยะข้างหน้านะผม นะครับโอ้โห มาดูกันว่าเราจะได้ทำงานอะไรบ้างในที่เมืองสีนะผม เป็นเมืองที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีงานเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ซึ่งทำยังไงก็ทำไม่หมดหรอกนะครับผม งานมีเรื่อยๆครับผมโอเค ปึ้งปึ้งโอเคโอ้โหเราเราจะยกกรอบสะพานเอ้าเราไปกดออกทำไมนี่ เออโอ้โหใหญ่โคตรโคตร อะไรจะใหญ่ขนาดนี้อ่ะพี่อือหือ ยกกรอบสะพานขึ้นแล้วลอยแล้วผมลอยแล้วลอยแล้วอือบึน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 ฟูเอาไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้เป็นทางรถไฟนะอันนี้เป็นทางรถไฟนะ ที่เราทำใหม่มันจะดีกว่าอันเดิมนะครับ แหมที่เขาทำกรอบตรงนี้ไว้ก็เพื่อกันตกครับผมกันตกนะ เอ่อการรถรถไฟตกรางครับผมเวลารถไฟตกก็อาจจะเอ่อทำให้ไม่ตกจากบริเวณนี้นะครับ โอ้โหถือว่าเป็นจุดข้ามที่สูงนะครับผมสูงที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นอุโมงค์เขาน่าจะเจาะอุโมงค์เอ่อเจาะเจาะพื้นดินทำเป็นเอ่อ ช่องไปเนาะไม่น่าจะทำอุโมงค์เสียงบเฉยๆเออเพราะว่ามันต่ำๆแค่นี้มันมันมันไม่ได้สูงอะไรนักหนานะมันมันมันไม่ได้สูงนะครับ โอเค อี พี สุดท้ายแล้วผมเดี๋ยวพาไปซื้อบ้านด้วยครับ เดี๋ยวพาไปซื้อบ้านด้วยนะครับผมนี่ครับผม โอ้โหฟืบอืมปืดยืดครับผมยืดเลยครับผมยืดเลย ผมนี่ยืดเลยครับอืดอืมไปด้านหน้าไปด้านหน้า โอเคเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว กดปึ้งไปเรียบร้อยครับผมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีแค่นี้แหละ อี พี สิบอ่า อี พี เท่าไหร่วะ อี พี สุดท้ายครับผมนี่รถไฟวิ่งแล้วทุกคนเฮ้ย รถไฟวิ่งแล้วอ่ะเอาโหเมื่อกี้กูไม่เห็นมึงวางรางเลย <laughs> เอามันวิ่งได้ไงมันไม่มีรางอ่ะ หรือว่ารางมันฝังอยู่ โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้ยแล้วทีนี้เราก็คืนรถคันนี้ครับผม ห้าหมื่นครับผมเป็นจำนวนเงินห้าหมื่นนะครับแล้วทีนี้เราก็ไปซื้อคืน เราก็ไปซื้อคืนครับผม ไปซื้อคืนไปซื้อคืนนะครับ เป็นจำนวนเงินห้าหมื่นครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อคืนก่อนนะครับผมนี่ซื้อคืนอะไรสี่แสนเก้าโอ้โหเฮ้ยเออถูกแล้วจำนวนเงินห้าหมื่น เฮ้ยเหลือสามแสนเก้าอ่ะนั่นไงวะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเอ่อชม ชมเมืองด้านเอ่อไม่ไม่ใช่ชมเมืองดิพาไปซื้อบ้านครับผม ไป เดี๋ยวพาไปซื้อบ้านก็เป็นนะว่าจบพิธีครับผมเป็นการอ่านว่าเปิดเมืองเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เปิดไปพาไปซื้อบ้านครับผมพาไปซื้อบ้านนะไหนไหนดูงานต่อไปดิ อ๋องานต่อไปก็เหมือนเดิมครับผม อ๋อมีงานเพิ่มมาใหม่ก็คืองานตัวนี้นะครับอู้ อ๋อทำไมมันไม่มีงานอ่ะอ๋อสงสัยงานเป็นงานซื้อบ้านอ๋อโอเคโอเคงานซื้อบ้านเอ้าไม่เห็นไม่เห็นโทษทีพี่ สงสัยเป็นงานซื้อบ้านครับผม <laughs> อ๋อนี่ไงบ้านเราก็อยู่ไม่ไกลนะครับผมเฮ้ยไม่ไกลบ้าบออะไรไม่ใช่ตรงนี้โอเคไปเรื่อยๆครับผม ดูดูใน minimap ครับผมอ๋อนั่นไงไม่ไกลครับผม นี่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 ไงนี่นี่คือบ้านของเราครับนี่นี่หลังนี้แหละเราหาทางเข้าก่อนโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะผมหาทางเข้าก่อน โอ้ยมันเข้าตรงไหนอ๋อเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย เข้าไม่ได้จิบผายแล้วเดือยเยอะโอ้ยยังดีนะที่มันลงได้ โอเคแล้วก็กดซื้อไปผมปึ้งเจ็ดอู้เจ็ดหมื่นห้าเลยนะ โอ้จุดพลุจุดพลุอ่าฉลองฉลอง เปิดเมืองเรียบร้อยครับผมนี่อันนี้ก็คือเปิดเมืองสี่สำเร็จนะเปิดเมืองที่สี่สำเร็จนะครับ โอ้โห ซื้อบ้านเรียบร้อยครับผม อ๋อสวัสดีครับนี่ครับผมนี่คือบ้านหลังที่สี่ของเรา นะครับผมโอเคขอตอนเช้าหน่อยแล้วกันเนอะทำงานแต่กลางคืน บ้าบอคอแตกอ่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอ้ตัวนี้ด้วยโอ้โหดูงานดิทุกคน <laughs> ดูงานรองรับดิ อืมเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอ้นี้ด้วยนะ ซื้อเคนซื้อเคนใหญ่นะผมเพราะว่า อ๋อเรายังไม่มีเคนเคนตั้งพื้นนะน่าจะเปิดแล้วนะนี่เห็นไหมสองแสน แปดโอเคแล้วเรียบร้อยครับผม up level ครับผม up level นะครับอ่าอันนี้นะครับผมนี่ up ไป โอ้โห up skill up skill ไม่ใช่เลเวล โอ้โห มา เรามาดูกันว่าอาจได้กี่นาทีห้านาทีเอง เรามาดูกันว่างานต่อไปจะเป็นงานอะไรครับผม เดี๋ยวผมพาดูงานเดี๋ยวผมพาดูงาน เดี๋ยวมันมีร้านขายรถแถวนี้ไหมวะ เอ้ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดไอ้มินิมาร์ทก่อนมินิมาร์ทบ้าบออะไรพูดมั่ว <laughs> เดี๋ยวไปเปิดเมืองก่อนนะผมเปิดเมืองก่อนเวลายังเหลือเวลายังเหลือนะครับ เอียกโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นที่ขาย เอ่อโอ้ยรถเรารถเราเบรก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 เอียกจึง โอเค ด้านหน้านั้นก็จะเป็นเอ่อเคอรี่ครับผม ใช่หรือเปล่าพูดมั่ว <laughs> เอาแล้วร้านขายรถมันมีไหมวะแถวนี้ร้านขายรถมีไหม ผมอยากได้ได้แต่ร้านขายรถนะร้านขายรถจำได้ว่ามันมีสามเมืองนะครับ อ๋อถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จำได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดครับผม อ๋ออันนี้ก็เป็นอ๋อเคอรี่ครับผมเคอรี่นะ ที่จัดส่งพัสดุก่อสร้างนะผมใช่หรือเปล่าอันนี้ที่ขนของนะที่ลายๆตรงนี้ก็เป็นที่ขนของนะครับ โอเคครับผม เฮ้ยมีรั้วด้วยว่ะ อ๋อเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตรงไหนมันแปลกๆ เออตรงไหนเอ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นแบงค์นะผมน่าจะเป็นแบงค์นะ อ๋อไหนดูที่เมืองสามดิตรงไหนมันแปลกๆมัน มันพอที่จะเป็นร้านขายรถได้ตรงนี้หรือเปล่าเออผมผมว่าจะมาตรงนี้เออเดี๋ยวเราวาร์ปไปกันเลยดีกว่านะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็เปิดเมืองสามได้แล้วนะทุกคนนะเปิดเมืองเอ้ยเปิดเมืองที่สี่ เปิดเมืองที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็สบายแล้วครับผม ทีนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับ งานใหญ่ๆรอเราอยู่ข้างหน้าครับผม เดี๋ยวขอรับงานเล็กก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเอ่อก็ อะไรล่ะทำให้ทำงานสบายสมองไปก่อนนะครับช่วงนี้ <laughs> ทำงานสบายสมองไปก่อนเออเดี๋ยวเราจะไปสุดๆฝั่งนู้นเลยนะครับ อ๋อร้านขายรถตรงนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ร้านขายรถไหมพี่ใช่ละใช่เอ้ยน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่เออร้านขายรถโอ้โห ผมหมุนไปตั้งไกลไกลตั้งนาน <laughs> ว่าแล้วตรงนี้ต้องใช่ร้านขายรถโอเค ร้านขายรถนะครับผมตรงนี้นะครับเมืองที่สี่ไม่น่าจะมีนะถ้าเท่าที่จำถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเออ ก็หมดแล้วผม นะครับเดี๋ยวงานต่อไปก็เดี๋ยวรับให้ดูในคลิปหน้าโอ้โห เฮ้ยงานนี้นี่หว่าที่มันอยู่ในเอ่อภาคภาคสามอ่ะ อันนี้เป็นคือเป็นไอ งานหลักของภาคสามเลยครับนี่นี่นี่ไอตัวนี้แหละเออ ตัวป่องเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ทำเราจะทำงานหลักก่อนนะเออไอเราจะทำงานโอ้โหดูดิ <laughs> ดูงานดิทุกคน โอ้โหมีแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับอือหือดูนี้โอ้โห โอ้โหงานนี้เราทำไปแล้วครับสุดยอดไปเลย แล้วก็เหลืองานนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะรับงานเล็กๆก่อนนะรับงานพวกเล็กๆพวกเอ่อเนี่ยพวกขุดพวกอะไรเนี่ยแหละเออรับเล็กๆไปก่อนนะเนี่ยพวกนี้ อ่าโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็งานนี้แปลกดีป่ะ <laughs> โอเคผมคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะผม แปดนาทีแล้วโอเค บ๊ายบายครับผม อี พี สุดท้ายครับผม สวัสดีครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ